สวัสดีครับ เรามาต่อกันอีกคลิปหนึ่งครับ ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ตู้สี่เหลี่ยมสองตอนของช่างสมชายครับ เป็นตู้โชว์ครับ ขนาดใหญ่ครับ เหมาะสำหรับกั้นห้องสบายๆเลยครับ นี่ครับ เหลือแต่เอาไปทำสีใส่อุปกรณ์ ใส่กระจกครับ ใส่มือจับ ก็ส่งลูกค้าได้แล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นตู้สี่เหลี่ยมสวยเลยครับ ฝีมือช่างสมชายทำแล้วเนียบเลยครับ ปากไม้ดีมากครับ นี่ครับ ปากไม้ปากบัวครับ ไม้สักก็สวยครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับเพื่อนๆ นี่ครับ เป็นตู้โชว์ครับ ด้านล่างทึบครับ สี่ลิ้นชักครับ ใส่ของได้สารพัดประโยชน์เลยครับ ซื้อกันครั้งเดียวครับ ใช้กันยาวๆเลยครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ชมครับ ชอบกดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี